ครับ เอาเริ่มขยับเข้าหาเบียดเข้าไปต่อศักดิ์ก็ใช้หลักเหลี่ยมแล้วครับเตะซ้ายแทงซ้ายวงในก็พยายามจะไล่แขนแต่ภูผานี่ถึงตัวตลอดโอ้โหดูจังหวะการล็อกนี่ถือว่าแข็งแรงนะครับแต่ยังหาเหลี่ยมตีไม่ได้มาโดนลูกขวางลูกไล่แขนของต่อศักดิ์วันนี้ก็ถือว่ามีการแก้เกมแล้วก็ทำการบ้านมาดีครับ
ยื้อกันไปครับยื้อกันไปครับวงใน สุดท้ายท้ายสุดนี่กำลังแขนใครจะดีกว่ากันครับตอนนี้ยังต้านกันอยู่ครับ เดินครับภูผาต้า 1000% ครับไม่ใช่ 100% นะ 1000% เลยครับตีไปอ้าวแข้งขวามาครับแทงคืนไปครับต่อศักดิ์เขย่าเขย่าบิดมาว่ายกนี้นี่ใน 100% เลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาของดีอย่างที่แจ้งไว้เลยครับ โอ้โหดูครับมาขวางแล้วแทงขวางแล้วแทงดูครับมาเอานวมอุดหน้าโอ้โหเอามาโอ้โหตอนนี้มาสถานการณ์คับขันเล็กน้อยครับต่อศักดิ์ไฟแดง
ดูแล้วตอนนี้ไม่รู้ใครขวางใครแล้วนะครับโอ้ภูผานี่เตี้ยกว่าแต่เข้าไปนี่มีลูกขวางแล้วก็แทงดีๆแล้วก็มีศอกสลับด้วย โอ้โหดูจังหวะนี้นะครับขยับชิงเดินก่อนเลยต่อศักดิ์มีลูกถีบนำไปก่อนแล้วก็มีลูกแทงเข่าต้องชกตั้งรับหรือเปล่านะครับภูผาจังหวะนี้พอโดนเข้าไปเบียดเข้าไปเอาต่อศักดิ์ยังคงเบียดตลอดมาดูวงในจังหวะขวางนี่ขวางได้ดีนะครับแต่ยังตีไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับพอเริ่มตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีล็อกก็แข็งแรงกว่าด้วยเอาแล้วครับใครยุบใครย่นนะครับยกนี้นี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วครับ
โอ้โหดูเดือดเลยนะครับยกนี้ยก4ครับ3ยกนี้ต่อศักดิ์ตั้งรับยกนี้ใครเดินครับ ปักหลักกันกลางเวทีดันสู้กันอยู่ครับอ้าวตีไปต่อศักดิ์ผลักออกไปครับผลักออกไปมีศอกด้วยภูผาว่าคู่นี้โอ้โหแลกเดือดเลยครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาของดีครับคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ นี่ครับฝ่ายแดงมาจอมฝีมือจากบุรีรัมย์น้ำเงินมาจอมบูจากเชียงใหม่โอ้ยดูครับมาไม่สนติดเข้าไปภูผาแต่ว่าดูต่อศักดิ์แม่แกก็คืนสวยๆตลอดครับ
ถือว่าไม่ยอมให้กินเปล่านะครับมีแข้งมีลูกแทงขวางแทงสู้โอ้แต่ว่าภูผานั้นดูว่ายิ่งชกจะยิ่งแรงหรือเปล่านะครับเบียดเข้าไปมีทั้งลำตัวทั้งหน้านี่เบียดเข้าไปจิ้มลำตัวอีกแล้วต่อศักดิ์วงในพยายามจะไล่แขนแต่ภูผาดูความแข็งแรงนะครับข้อแขนนี่ถือว่าแข็งแรงใช้ได้แล้วก็เริ่มจะตีได้เจ็บๆแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
วิ่งขึ้นดอยครับแข็งแรงอยู่แล้วครับ ล็อกแหมนูเนียใกล้เชือกกรรมการกดแล้วก็แยกมาสู้กันกลางเวทีครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนี่ถือว่าสถานการณ์ก็ชิงดำกันไกลๆแล้วครับต่อศักดิ์พยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในตีเข่า ภูผาก็มีไล่แขนล็อกเอาไว้แล้วก็ตีโต้นะครับไม่ยอมเหมือนกันเกมน่าจะเร้าใจแล้วนะครับยกนี้เบียดพยายามจะเร่งออกซ้ายภูผาก็มีแทงสู้ดูครับแทงอีกแล้วโอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็ถือว่ากระหึ่มใช้ได้จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นเลยครับต่อศักดิ์
ไม่ดูไม่ได้จริงๆนะครับคู่เปิดหัวครับในศึกมวยมันวันศุกร์ทางหน้าจอช่อง True for You ของเราครับ นี่แหละครับคู่เปิดหัวทีมงานพระยินดีบอกว่าต้องแม่นครับขึ้นมาแล้วมันต้องเอียดอาร์ตเอาละครับ102 ปอนด์ใครจะได้รับการชูมือครับขยับเดินบ้างครับภูผาดักแทงครับต่อศักดิ์ตั้งแขนสู้กันอยู่ยัดไปสวนด้วยเข่าซ้ายครับวงในในล้วนๆคู่นี้ในเหนียวหนึบทั้งคู่ครับ
โอ้โห โอ้โห ตอนนี้แม่สถานการณ์นี่เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเอาวงใน วงในตีไม่ถนัดติดเชือกไปนิดนึงครับ กรรมการธงชัยแกะแยกออกมาก่อนครับ
แล้วก็ โอ้โหให้ทั้งคู่นั้นเสมอกันไปนะครับคู่แรกของรายการ โอ้สมราคาแล้วครับชกกันเบียดจริงๆนะครับมวยคู่นี้
สองยกนี้เก็บแรงไว้นะครับยกนี้เปิดเต็มรูปแบบแล้วครับ 100% แล้วครับ เอกอาวุธก็ยืนใกล้ๆโดนแทงซ้ายไปก่อนนะครับวังพรมก็ไม่ถอยเอาละครับแทงขวาไปครับแทงคืนมาดูในตัวเล็กจับตัวใหญ่ตัวเล็กจับตัวใหญ่หักมา โอ้ยโดนขวางด้วยครับเอียงกระเทเล่ไปเลยครับตามกันต่อครับผ่านไป1 นาทีครับยก3
โอ้โห ดูครับมาเสียบเข้าไปวังพรมเอกอาวุธเอกอาวุธเสียบคืนวังพรมเสียบโอ้ยมีศอกสลับด้วยอ่ะนี่ครับมาสายหน้าโอ้ชิงจังหวะกันออกครับตอนนี้โอ้โหลำตัวครับเอกอาวุธ
เรียกว่ากล้าออกอาวุธนะครับเดินเข้าไปจิ้มลำตัวแล้วก็จะปล้ำในมาโดนลูกขวางถือว่าเป็นอุปสรรคเลยวังพรมนั้นรูปร่างสูงยาวกว่าเวลาขวางก็ทำได้ดีแต่เอกอาวุธไม่สนเบียดเอาลำตัวใบหน้า สายหน้าเริ่มทำงานอีกแล้วนะครับวังพรมโอ้โหแต่ว่ายังประมาทไม่ได้เอกอาวุธนั้นแรงจริงๆนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่เบียดติดตลอดครับ
ซัดกันต่อมาคู่นี้เราใจมีหมัดมีเข่าอ้าวหิวแล้วล็อกได้ตีได้ไหมแม่แต่ล็อกได้นะครับวังพรมแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ
โอ้โหดูครับนี่ยก4ครับมายกเดือดอีกแล้วตอนนี้มาวังพรมเครื่องติดแล้วว่าเอกอาวุธเสียบเข้าไปวังพลเหน็บ มากระชากเสียบไป
ดูว่าทรงมวยจังหวะขวางจังหวะแทงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับวังพรมจากความแข็งแรงพอจับในปล้ำกันไปดูว่าเอกอาวุธนั้นจะแข็งแรงกว่าไม่สนแล้วครับทีมงานบอกให้เดินเข้าไปเสียบเข้าไปอย่างเดียวช้าไม่ได้แล้วนะครับมาถึงตอนนี้เหลืออีก1 นาทีครึ่งของยกที่4ยาฉีดนี่ก็รออยู่นะครับอยู่ที่ว่าวังพรมจะเร่งได้หรือไม่ได้ครับ
กำลังใจมีด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยครับ แดงก็มีน้ำเงินก็มีแข้งขวาไปครับวังพรมเข้าในได้ขวางได้ยกไหมเสียบขวาไปต่อยมา มีหมัดอุ้ยศอกด้วยครับพอจังหวะฉายเอกอาวุธนี่แกมาชุดใหญ่เลยครับ
โอ้โหดูครับมาล้มกิ้งโคโรไปด้วยกันทั้งคู่อ้าวตอนนี้ มาไม่สนแล้วครับ วังพรหมเครื่องติดแล้วขุนเข่าจากชุมพรโอ้ดูครับมาแต่ว่าดูครับบันตีไม่ได้ครับกรรมการสายันบอกมาว่ากันต่อกลางเวที
เรียกว่าตีไม่ได้ต้องแยกก่อนนะครับตอนนี้นี่มาถึงตอนนี้เริ่มจะเห็นชัดแล้วนะครับวังพรมนี่เดินเบียดมีหมัดมีศอกแล้วทีมงานบอกต้องงัดมาใช้แล้วเพราะว่าไปปล้ำในไม่ได้นะครับดูว่าความแข็งแรงของเอกอาวุธดีเหลือเกินนะครับไฟนี้ปะทะกันทีต่อทีนี่เริ่มเห็นครับ
ตัวเล็กแต่ว่าแกไวเหลือเกินนะครับอาวุธเยอะด้วยนะครับแข้งขวาแข้งซ้าย วังพรมใจสู้อยู่แล้วครับสีเสื้อเดชสิงห์ใต้อัดฉีดเพียบแต่ว่าต้องทำให้ได้นะครับถึงจุดนี้นี่ยังอึดอัดอยู่พอสมควรครับเดินโดนทีไปก่อนโยนแข้งมาเลยครับวงในมา จับเอาอย่าเกี่ยวเชือกนะครับอย่าเกี่ยวเชือกครับกรรมการแยกครับ
มาตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับยกนี้นี่รู้ว่าสถานการณ์เป็นรองนะครับวังพรมออกมาเร่งเกมทั้งต่อยหมัดสาดแข้งแทงเข่าอุตลุดเหมือนกันเอกอาวุธก็มีลูกถีบนะครับไม่ปะทะด้วยมีแข้งขวาสวยๆโอ้แต่ดอกนี้นี่กระโดดเข่าลอยสวยแล้วครับวังพรมจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าทีมงานนี่บอกให้เดินอย่างเดียวอย่าหยุดครับ
อย่าหยุดนะครับ118 ปอนด์คู่ที่2ครับแข้งขวาไปหมัดมาต่อยหมัดได้ดีเลยนะครับวังพรมโอ้แต่ดูเหลี่ยมจับครับแม่ตัวแกเล็กนิดเดียวครับแต่ข้อแขนแข็งแรงเลยครับเอกอาวุธครับ
อ่ะนี่ครับมาอีก2 นาทีมาอาทิตย์อีกเพียบเลยครับวังผมกำปั้นไปกำปั้นไปโอ้ดีครับแม่หน้าสะบัดไปเหมือนกันเอกอาวุธดูครับโอ้โห มารวบไว้ก่อนรวบไว้ก่อนรวบไว้ก่อน
ยังได้ลุ้นได้เชียร์นะครับวังพรมเวลาเดินต่อยหมัดนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันแต่พอเข้าในโดนล็อกเอาไว้นี่ดูว่าเรี่ยวแรงจะหดหายลงไปเบียดเข้าไปแต่ยังไม่ละความพยายามทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็แทงเข่าเอามาแล้วครับเสียงเชียร์เริ่มกลับมาอีกครั้งแล้วครับ
ช้าไม่ได้ครับเวลานี้นับถอยหลังแล้วนะครับสำหรับวังพรมครับ
แล้วก็ไปทางด้านมุมแดงครับวันนี้เอกอาวุธมาสมชื่อเลยครับเอกอาวุธพักยก24ครับชนะคะแนนวังพรมเดชสิงห์ใต้แบบสนุกสุดมันเลยครับ
เอาละครับมาดูยกที่3นะครับเริ่มจะขยับเข้าหาโอ้โหแต่ว่าเพชรชลฐานชิงเดินก่อนมีแข้งขวานะครับแล้วก็หมัดมาดูว่าประตักนี่เนี่ยปกตินี่แรงทุกลูกนะครับตั้งแต่ขาต่อยหมัดแต่วันนี้มาเจอมวยทรงเดียวกันสไตล์เดียวกันนะครับแลกกันไปเบียดกันไปต้องถอยร่นไปเหมือนกันแหละครับ
อ๋อล้มไปแล้วประตักนิน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นประตักนินเอ้าเพชรชลธารแลกเลยแลกเลยต่อยไป มันต้องอย่างนั้นนะครับ มาครับสาอันนานๆออกเลนไปเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งประตักนินเอาถีบเรียกว่าถีบยาวกว่าหอกเอาประตักนินน้ำเงินนะเอาฟันไปเพชรชลธารแม่แกลุยเลยลุยเลยเอาวัดใจวัดดวงแล้วยกนี้ยกสามเหลือเวลาอีกนาทีเดียวโอ้โห กะเลยนะครับ นี่แหละเอาลุยเลยเอาประตักนินโต้มา หิวนี่จำง่ายเพชรชลธารบุกหนักบุกหนักตักนินเอาคอยเล็มคอยเอาหมัดไป
โอ้ย
เอาต่อยโต้มา
โอ้โหนี่ครับแม่ไม่ได้โกรธกันนะครับแต่ว่าทรงมวยทางมวยเขาเป็นแบบนี้ครับโอ้โห
ประตักนินหมัดศอกที่ว่าคมๆหนักๆนี่ต้องงัดออกมาใช้แล้วนะครับ
เอาลุยเลยลุยเลยวัดดวงวัดดวงแทงไปเพชรชลธารเพชรชลธารแดงประตักนินเอารับให้อยู่รับให้อยู่รับให้อยู่ยกนี้ยกสี่เอาแทงไปแทงไปเอาโอ้โหจะโมโหร้ายโมโหโมโหอย่างเดียวเลยเพชรชลธารเอาอารันลูกกลางแกะแยก
โอ้โหดูครับมาคู่3ยก4เสียบเข้าไปตอนนี้วงในบ้างวงในบ้างมาหลังจากแลกวงนอกกันรุนแรงวงในดู ดูจับโอ้โหจับดีจับสวยทั้งคู่เอาเพชรชลธารโอ้ดูมาปตักนินปตักนินโอ้โหเอากรรมการอารันแกะแยกมาก่อนครับ
ดูว่าวงในนี่ก็เริ่มจะล็อกจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ได้เหมือนกันนะครับประตักนินเอามาดูจังหวะนี้ดีว่าบวกหมัดบวกศอกกันเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆโอ้โหหมานี่ทิ้งทั้งตัว ดูนะครับเพชรชลธารยืนแลกกันแบบนี้แหละครับ ดูนะครับทั้งหมัดทั้งศอกมาปล้ำในวงในก็ยังถือว่ายังคู่ขี้แล้วนะครับวงในตอนนี้นี่ไม่รู้ใครจะตีใครประตักนินนี่ก็ล็อกแขนแล้วก็ตีโต้อยู่ตลอดครับ
เอามาพละกำลังกระบุกอย่างเดียวเลยเพชรชลธารยกนี้ยกสี่
น้ำเงินลูกศิษย์ในหัวต่อประตักสอจุลเสนสิ้นมีมวยไทยโอ้โหดูครับดูครับแม่เดือดเดือดเดือด
นี่แหละครับจังหวะบวกหมัดกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเห็นอะไรดีๆกันเอาดูครับไม่ยอมเหมือนกันเพชรชลธารทิ้งขวาตรงๆเริ่มจะเดินเริ่มจะเบียดเข้าไปโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาเอาเลยครับแลกกันไปแลกจริงๆคู่นี้ในช่วงโค้งสุดท้ายยกที่4ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับเบียดเข้าไปทั้งลำตัวทั้งใบหน้าทั้งหมัดทั้งศอกมันต้องแบบนี้นะครับเบียดเข้าไปโอ้โห มันจริงๆเลยครับคู่นี้
ยกสุดท้ายครับ
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำไกลๆเลยนะครับมวยคู่นี้เพชรชลธารยังคงเปิดเกมเหมือนเดิมเดินมาตั้งแต่ยกแรกนะครับประตักนินนี่อาศัยจังหวะ2นะครับชกในเกมตั้งรับมีแข้งขวาสวยๆเอาละครับโอ้โหแฟนมวยนี่ส่งเสียงเฮกันสนั่นโอ้ยมาพลาดโดนหมัดโดนศอกแต่ก็ยังมีบวกอยู่ไม่ยอมง่ายๆแล้วครับ
เอาแม่ บุกมานาทีนึงไม่บุกแล้วนะครับเพชรชลธารมองไปทางพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกโอ้ ไปทางไหน แดงนะครับไปที่แดงนะครับเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยเป็นฝ่ายชนะประตักนินนะครับซินบีมวยไทยโอ้โหนะลุยเข็มเพชรลุยชัดชัยแม่คอยดักคอยดักเอ้าทิมเอ้าซ้ายมาแม่มวยซ้ายเขาบอกว่าชกยากเอ้าพลิกมาเนี่ยตีไป
โอ้โหดูครับโอ้วันนี้หนุ่มโบ๊ทมาจัดเอาไว้มวยมันตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่เอกตอนนี้โอ้โห ดูครับมา โอ้โหเอาวงในมาเข็มเพชรเริ่มเกาะได้แต่ว่าดูมาชัดชัยก็เสียบคาไว้เลยครับ
อย่ายุบอย่าย่นนะครับเข็มเพชรบอกว่าเตะได้เตะไปชนตลอดอยู่แล้ว5 ยก ถ้าทรหดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นจอมพลิกล็อกนะครับเข็มเพชรนี่เป็นรองราคาแพงๆนี่พลิกชนะตลอดแต่ว่าไฟนี้เกมการชกยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีเร้าใจอยู่นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เบียดเข้าไปต่อยท้องเอาวงในนี่ไม่มีใครได้เปรียบกันนะดูจังหวะการไล่แขนและแทงของชัดชัยเราทำได้ดีนะครับ
เอารู้อย่างเดียวเข็มเพชรนายของฉันขีดวงไว้นายเข็มเพชรเอานายเริ่มตีได้เอาลุ้นเลยชัดชัยซ้ายนะครับซ้ายขยับไปแดงซ้ายไป มาไม่เดินเหรอเข็มเพชรโอกาสของชัดชัยแล้วนะเข็มเพชรยังไม่เข้านะครับคอยบังและโต้นี่ ท่านสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงเจเชนไพอนันต์ลุ้นวิชิตไพอนันต์นี่ถอดมงคลนี่เข็มเพชร ชัดชัยซ้ายไปสองดอกทำไมไม่เดินอย่าหยุดนี่อย่าเอาขวาไป
โอ้โหดูครับป่าตอนนี้วงในเสียบเสียบเสียบกรรมการเกิดไกลแยกออกมาก่อนครับโอ้โหยก4ผ่านไป1นาทีครับตอนนี้
เอาละครับต้องชิงเดินบ้างแล้วนะครับเข็มเพชรรู้นะครับว่า ไปเล่นวงนอกจังหวะ2นี่โอ้โหยาวเหลือเกินแข้งซ้ายของชัดชัยเบียดเข้าไปออกแข้งขวาปล้ำใน ตีมาดูรูปร่างโอ้โห ลุยตลอดสู้ตลอดนะครับสถานการณ์นี้เบียดชนแบบนี้นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ
เอาแดงชัดชัยน้ำเงินเข็มเพชรเอา
ลูกศิษย์ท่านผู้กองลันสารคามว่าน้ำเงินศิษย์เอกของพี่วิชิตแล้วก็พี่เชนรวมถึงท่านสุขทัศน์ผู้พันม่วงดูครับเข็มเพชรชัดชัยเอาคืนครับ
ชัดชัยนี่ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับที่มุมก็มีชานเดชสอพันทะเลนะครับเทรนเนอร์นี่โอ้โหบอกว่าให้ขยับขยับแล้วออกแข้งไม่ต้องรีบไม่ต้องมั่วนะครับก็จะเปิดโอกาสให้เข็มเพชรนี้เดินเบียดเข้าไป ออกแข้งต่อยหมัดเอาดูนะครับมีเตะซ้ายแทงซ้ายแล้วก็ขาเอาไว้ จะเป็นแผนการชกของชัดชัยแล้วครับ
เอาปลายยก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 เอาตีได้เฮ้ ปลายยกเข็มเพชรเอาชัดชัยตั้งปลายซ้ายซ้ายปลายยกหมดยกหมดยกที่สี่เดี๋ยวมาชิงกัน
แต่ว่าตอนนี้บนเวทียกสุดท้ายยกชิงดำครับมาที่สำคัญชิงกันเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยครับคู่นี้
เรียกว่าไม่มีใครยอมใครแน่นะครับโอ้3 นาทีสุดท้ายนะครับ คู่เอกนำรายการในช่วงแรกนี้นะครับใครชนะนี่เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศมวยรอบ5ดาวเงินล้านเบียดเข้าไปเอาตอนนี้แลกกันสนุกนะครับทั้งหมัดทั้งเข่าไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
เอาโอ้โหคู่เอก นี่แหละสะใจสะใจสะโอ้โหลงดานมาหมัดด้วยมาเป็นมากมาเป็นยาตำราหลวงเลยนะครับน้ำเงินเอาเข็มเพชรเอาเข็มเพชรเอาแทงราคาคาแล้วแทงด้วยโอ้นี่แหละดูแล้วให้แต้มไปด้วยนะ นี่ ผ่านไป1 นาที เดินอีก เข็มเพชรเดินไล่ไล่ขวาไปซ้ายของชัดชัย โอ้ขวามาโอ้ สู้กันยันดีกาเลยอ่ะเอ้า ไปไหนยังไงกัน อ้าวไปที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงวันนี้นะครับชัดชัยดาบรันสารคามนะครับเป็นฝ่ายชนะเข็มเพชรวอแพรนันไปแบบเฉียดฉิวเลยเฉียดฉิวน้องบอล
ครับ เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศเลยนะครับสำหรับชัดชัยดาบลันสารคามครับ